หากมีคนท้าให้คุณเข้าไปอยู่อาศัยในอพาร์ตเมนต์ร้าง ที่เคยมีข่าวลือว่ามันมีผีสิง และขึ้นชื่อเรื่องความเฮี้ยนเป็นอย่างมาก แลกกับเงินจำนวน 10,000 ดอลลาร์ คุณจะรับคำท้าหรือไม่ Dread Flat ล่าท้าผีในอพาร์ตเมนต์เฮี้ยน เมื่อครีเอเตอร์สายล่าท้าผี ตกลงรับคำท้าจากแฟนคลับ เขาได้เข้าไปอยู่อาศัยในอพาร์ตเมนต์ที่ขึ้นชื่อเรื่องความหลอน และนั่นมันก็เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวในเกมนี้ครับ ซึ่งเขาจะต้องเจอกับอะไรบ้าง และภายในอพาร์ตเมนต์มีอะไรรออยู่ เราไปรับชมกันครับ วิดีโอนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาของเกม ครีเอเตอร์สายล่าท้าผี เขาได้รับคำท้าจากแฟนคลับให้ไปนอนในอพาร์ตเมนต์ Fang Jiang ที่ว่ากันว่ามีเรื่องราวลึกลับและเฮี้ยนมากๆ ด้วยเงินที่มากถึง 10,000 ดอลลาร์ หรือประมาณ 300,000 บาท เขาจึงตัดสินใจรับคำท้า ตัวเอกของเรื่อง หรือว่าครีเอเตอร์คนนี้ เขาดูจะเป็นคนที่ไม่กลัวผี เขาคิดว่าเรื่องผี เรื่องเล่า หรือเรื่องลี้ลับ มีแต่คนจิตอ่อนเท่านั้นที่จะกลัวเรื่องพวกนี้ และไม่ว่านี่มันจะเป็นการข่มตัวเอง เพื่อสร้างความกล้า หรือมันอาจจะเป็นความคิดของเขาจริงๆ ซึ่งยังไงก็ตาม เขาก็ได้เดินทางมาถึงอพาร์ตเมนต์ตาม location ที่แฟนคลับส่งมาให้ ที่ตั้งของอพาร์ตเมนต์มันจำเป็นจะต้องเดินเข้าไปในซอยอีกสักพัก โดยรอบข้าง มันก็ยังคงมีตึกหรืออาคารบ้านเรือนของผู้คนอยู่ เพียงแต่ว่ามันดูจะไร้ซึ่งคนอยู่อาศัย สิ่งนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนกับสัญญาณเล็กๆ ที่บ่งบอกถึงความเฮี้ยนของอพาร์ตเมนต์ บางทีสิ่งลี้ลับ มันอาจจะส่งผลไปยังคนที่อยู่อาศัยโดยรอบ จนชุมชนแห่งนี้มันได้กลายเป็นชุมชนร้าง เมื่อเข้ามาด้านใน เขาก็นึกได้ว่าแฟนคลับได้บอกเอาไว้ ว่าที่นี่ยังคงมีไฟฟ้าอยู่ เพียงแต่ว่าเขานั้นต้องมองหาคัทเอาท์ไฟให้เจอ ซึ่งเหมือนว่ามันจะอยู่ในห้องรักษาความปลอดภัย แต่ทว่าห้องมันกลับล็อกอยู่ทำให้เขาต้องเดินสำรวจไปยังห้องข้างๆ ที่ในอดีตมันเคยถูกเปิดเป็นร้านสำหรับเล่นไพ่นกกระจอก มันยังคงมีสิ่งของต่างๆวางอยู่ ไม่ว่าจะเป็นไพ่นกกระจอก หรือว่าโต๊ะจำนวนมาก เหมือนว่าผู้คนที่เคยอาศัยอยู่ที่นี่ต้องรีบย้ายออกไป โดยที่พวกเขาไม่ได้เก็บข้าวของไปด้วย หลังจากตามหาจนทั่วห้อง เขาก็ได้กุญแจสำรองมา แต่เขาก็สังเกตเห็นว่าภายในห้องนี้มันมีประตูบานหนึ่งที่ถูกล็อกเอาไว้ และด้วยความที่เขาไม่มีอุปกรณ์อะไรติดตัวมาด้วย เขาจึงคิดที่จะกลับมาสำรวจประตูนี้ในภายหลัง เมื่อได้กุญแจแล้ว เขาก็เปิดห้องรักษาความปลอดภัย ซึ่งภายในห้องนี้มันก็ยังคงมีสิ่งของต่างๆหลงเหลืออยู่ ไม่ว่าจะเป็นทีวี เครื่องเล่นวิดีโอ รูปปั้นกวนอูและรูปถ่ายที่ไม่แน่ใจว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงซึ่งเขากำลังอุ้มเด็กอยู่และมันก็ดูจะไม่ต่างไปจากห้องก่อนหน้านี้ที่เจ้าของอพาร์ตเมนต์ก็คงจะทิ้งทุกอย่างแล้วรีบหนีไปหรือย้ายออกไปด้วยความกลัวนอกเหนือจากการส่งคำท้าแฟนคลับคนดังกล่าวเขายังมีกุญแจห้อง 204 ของอพาร์ตเมนต์นี้มาให้ด้วยซึ่งนั่นก็หมายความว่าเขาอาจจะเป็นหนึ่งในผู้อยู่อาศัยในอพาร์ตเมนต์นี้มาก่อนเมื่อเข้ามาในห้องตัวเอกก็ได้ทำการเก็บกระเป๋าพร้อมกับทบทวนว่าที่นี่มันเคยเกิดข่าวอะไรขึ้นในหนังสือพิมพ์ที่เขาพกมาด้วยมันเป็นข่าวของวันที่ 20 มิถุนายน ปี 2001 ชายผู้อยู่อาศัยในอพาร์ตเมนต์ฟางเจียงได้หายตัวไปอย่างลึกลับในกลางดึกของวันที่ 15 มิถุนายนตามที่ครอบครัวและเพื่อนบ้านได้บอกเอาไว้ก่อนชายหนุ่มจะหายตัวไปเขามักจะบ่นถึงเสียงของลูกแก้วที่มันตกกระทบกับพื้นดังมาจากบนเพดานห้องแล้วหลังจากนั้นเขาก็ได้หายตัวไปตำรวจไม่พบร่องรอยของการบุกรุกเข้ามาหรือว่าการพังสิ่งของเลยแม้แต่น้อยแต่ว่าห้องมันยังคงถูกล็อกจากภายในเรื่องของคดีนี้มันยังคงเป็นปริศนาตัวเอกเริ่มทำความสะอาดห้องและเตรียมพร้อมที่จะอยู่อาศัยในห้องนี้อย่างน้อยเขาก็น่าจะอยู่อาศัยตามกำหนดเวลาที่เขาได้รับคำท้ามาเขาได้เริ่มเข้านอนในคืนแรกแต่ทว่าเขากลับนอนไม่หลับซึ่งหากว่านี่มันไม่ใช่อาการปกติของเขามันก็อาจจะหมายความว่าลึกๆแล้วเขาเองก็อาจจะมีความกังวลใจอยู่บ้างสำหรับการมาล่าท้าผีในครั้งนี้และด้วยความที่เขานอนไม่หลับเขาจึงตัดสินใจที่จะออกไปเดินสำรวจภายในอพาร์ตเมนต์และหยิบกล้องวิดีโอมาบันทึกภาพไว้ด้วยเขาเริ่มจากการสำรวจในชั้น2ชั้นที่เขาอยู่ซึ่งห้องส่วนใหญ่มันก็ถูกล็อกเอาไว้เขาจึงจำเป็นที่จะต้องลงไปสำรวจที่ชั้นล่างและตอนนั้นเองที่เขาเริ่มได้ยินเสียงของลูกแก้วที่มันตกกระทบกับพื้นเหมือนว่ามันจะดังมาจากในห้องที่เป็นร้านไพ่นกกระจอก ทันทีที่เปิดประตูเข้ามาเสียงมันก็ได้เงียบไปและด้วยความที่ก่อนหน้านี้เขาได้เก็บค้อนเก่าๆมาอันหนึ่งเขาจึงถือโอกาสที่จะใช้มันเปิดประตูที่มันเคยล็อกเอาไว้ภายในห้องนี้มันมีกุญแจอยู่หนึ่งดอกและภาพถ่ายภายในร้านไพ่นกกระจอกที่มีลูกค้ากำลังใช้บริการอยู่แต่มันกลับมีร่างของหญิงชราที่แอบอยู่หลังประตูจ้องมองมาที่กล้องพร้อมกับยิ้มอย่างน่ากลัวโดยที่ไม่มีใครรู้ว่าเธอเป็นใครหรือต้องการอะไรกันแน่หลังจากได้กุญแจมาแล้วเขาก็เอาไปเปิดลิ้นชักภายในห้องรักษาความปลอดภัยที่ในตอนนี้รูปปั้นกวนอูที่มันเคยหันหน้าออกมามันได้มีการขยับขึ้นมาได้เองซึ่งไม่ว่าตัวเอกเขาจะสังเกตเห็นมันหรือไม่แต่เขาก็ดูจะไม่ได้สนใจมันและเปิดลิ้นชักเพื่อหยิบกุญแจของห้อง107เขาได้เข้าไปสำรวจในห้อง107แต่ในระหว่างการสำรวจมันกลับมีมือลึกลับโผล่มาที่หน้าของเขา ในขณะที่เขากำลังส่องรูบนกำแพงหลังจากนั้นเขาก็ได้เจอกับโน้ตใบหนึ่งมันเป็นโน้ตของเด็กหญิงที่อาศัยอยู่กับพ่อแม่ของเธอภายในห้องนี้เมื่อปี 2025 เธอได้เขียนโน้ตเล่าเอาไว้ว่าเธอเริ่มเห็นหญิงชราลึกลับอยู่ใต้เตียงของเธอในตอนที่พ่อแม่ของเธอไม่อยู่บ้านพร้อมกับรูปอีกใบที่เป็นหญิงชราคนเดิมแอบมองเด็กหญิงขณะที่เธอกำลังอยู่ในห้องนั่งเล่นและกำลังเล่นลูกแก้วอยู่โน้ตอีกใบของวันที่ 21 เดือนเมษายนในปีเดียวกันเด็กหญิงเริ่มเจอกับหญิงชราที่มายืนมองเธออยู่นิ่งๆเธอได้บอกเรื่องนี้กับพ่อแม่ของเธอแล้วแต่พวกเขากลับไม่เห็นหญิงชราคนนั้นทำให้ในคืนนั้นเธอรู้สึกกลัวมากจนต้องไปนอนกับพ่อแม่รูปวาดของเด็กหญิงคนนี้มันยังได้บอกเล่าเรื่องราวด้วยว่าตั้งแต่เธอเริ่มเจอหญิงชราหญิงชราก็ได้เริ่มเข้าใกล้ตัวเธอมากขึ้นจนภาพวาดสุดท้ายมันเหมือนกับว่าหญิงชราได้กลายเป็นปีศาจและกำลังจะกลืนกินตัวเธอเมื่อได้ฟุตเทจวิดีโอที่เพียงพอแล้วตัวเอกก็ตัดสินใจที่จะกลับห้องแต่ก่อนที่จะกลับเขาก็ได้ยินเสียงลูกแก้วตกกระทบพื้นอีกครั้งซึ่งเขาก็พยายามตามหาที่มาของเสียงมันทำให้เขาเดินขึ้นไปสำรวจที่ชั้น 3 และชั้น 4 แต่ทว่าเมื่อเดินมาถึงเสียงมันกลับหายไปเขาจึงทำได้เพียงกลับไปที่ห้องเขาได้นอนพักเอาแรงก่อนที่จะไปสำรวจในห้องอื่นๆแต่ช่วงที่เขากำลังจะหลับเขากลับเห็นหญิงชรามายืนอยู่ข้างเตียงของเขาจนเขาต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมาและรีบตรวจสอบภายในห้องซึ่งทุกอย่างมันก็ดูปกติดีไม่ว่าจะเป็นกลอนของห้องที่มันยังคงถูกล็อกไว้ห้องครัวที่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงและใต้เตียงที่มันก็ไม่มีอะไรอยู่แต่เพื่อความชัวร์เขาจึงตัดสินใจตั้งกล้องเอาไว้เพราะตัวเขาเองก็เริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าหญิงชราที่เขาเห็นเป็นวิญญาณที่มาหาเขาจริงๆหรือมันเป็นเพียงแค่ภาพหลอนเมื่อตั้งกล้องเสร็จแล้วเขาก็ได้เข้านอนเขาได้รู้สึกตัวอีกทีในความฝันเขาเจอกับลูกแก้วจำนวนหนึ่งที่มันตกอยู่ที่พื้นก่อนที่เขาจะเจอคำเตือนที่บอกว่าให้ออกไปจากที่นี่และมีบางสิ่งที่ทำให้เขาต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมา พร้อมกับเสียงจานแตกอย่างไม่ทราบสาเหตุพอเขาได้เดินไปเช็คดูไฟทั้งอพาร์ตเมนต์ก็ได้ดับลงเหมือนว่าระบบไฟมันจะขัดข้องได้ถูกจังหวะพอดีเขาได้ลงไปเปิดระบบไฟขึ้นมาใหม่อีกครั้งซึ่งพอไฟติดแล้วเสียงลูกแก้วก็กลับมา ครั้งนี้เขาค่อนข้างมั่นใจว่ามันน่าจะดังมาจากชั้น 4 และมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆเขาเจอลูกแก้วลูกหนึ่งตกอยู่เขาเริ่มรู้สึกหวั่นๆกับสถานการณ์ในตอนนี้เขาไม่มั่นใจเลยว่าเขาจะสามารถทนต่อไปได้หรือไม่ซึ่งในจุดนี้ตัวเอกจะสามารถเลือกได้ว่าจะหยุดการล่าท้าผีในครั้งนี้และรีบหนีออกไปจากที่นี่หรือจะรวบรวมความกล้าและสำรวจต่อไปหากว่าเขาเลือกที่จะหนีมันก็จะเป็นฉากจบอีกแบบแต่หากว่าเขาเลือกที่จะสำรวจต่อแบตของกล้องวิดีโอมันจะหมดลงพอดีด้วยความที่เขานั้นลืมชาร์จแบตเอาไว้ทำให้เขาต้องกลับไปชาร์จกล้องที่ห้องและไฟมันก็ได้ดับลงอีกครั้งเขาเริ่มรู้สึกว่าทางเดินของอพาร์ตเมนต์มันดูคล้ายกับสิ่งที่เขาเห็นในฝันเสียงลูกแก้วได้กลับมาดังอีกครั้งและหลังจากที่ชาร์จแบตกล้องจนเต็มแล้วครั้งนี้เขาต้องตามหาที่มาของเสียงให้เจอให้ได้เขาได้ตามเสียงจนเข้ามาสำรวจในห้อง 407 ตอนนี้เขาเริ่มที่จะคาดเดาได้แล้วว่าผู้คนที่อยู่อาศัยในอพาร์ตเมนต์นี้พวกเขาน่าจะเคยพบเจอกับหญิงชรากันมาแล้วทั้งสิ้นแถมภายในห้องนี้ตัวเอกก็เหมือนจะเริ่มเห็นหญิงชราคนดังกล่าวแล้วด้วยเขาได้สังเกตไปรอบห้องและได้เห็นอะไรที่แปลกๆหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นตู้เสื้อผ้าที่มียันผูกอยู่หรือที่มาของเสียงลูกแก้วที่แท้จริงแล้วมันก็เหมือนจะดังมาจากหนูในห้องนี้โน้ตใบหนึ่งที่เขาเจอมันเป็นโน้ตของเจ้าของห้องเขาได้เขียนเล่าเอาไว้ว่าวันนี้เขาได้เจอกับคุณนายหวังที่อยู่ห้อง 305 เธอดูหวาดกลัวหลังจากที่เธอบอกว่าเธอได้เจอกับหญิงชราในชุดสีแดงมาแอบจ้องมองเธอจากมุมห้องแต่ตัวเจ้าของห้องกลับมองไม่เห็นอะไรและแม้ว่าสภาพจิตใจหรืออาการของคุณนายหวังมันจะเริ่มแย่ลงแต่เธอก็ปฏิเสธที่จะไปโรงพยาบาลอพาร์ตเมนต์นี้มันเริ่มอยู่อาศัยยากขึ้นเสียงแปลกๆที่ดังในยามค่ำคืนมันเริ่มจะหนักขึ้นจนแม้แต่เจ้าของห้องยังเริ่มที่จะเสียสติไปด้วยจนเมื่อมีนักข่าวคนหนึ่งเดินทางมาที่อพาร์ตเมนต์เขาได้พยายามอธิบายถึงปรากฏการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นจนมันก็ได้ช่วยเบาความวิตกกังวลของเจ้าของห้องลงไปได้บ้าง หลังจากสำรวจห้องนี้จนทั่วแล้วเขาก็ได้ลงไปสำรวจยังห้องของคุณนายหวังที่ห้อง 305 แต่ด้วยความที่ประตูห้องมันเปิดไม่ออกเขาจึงต้องลองส่องกล้องเข้าไปจากทางห้องน้ำที่มันอยู่ติดกันแต่ทันใดนั้นหญิงชราก็ได้โผล่มาและมันทำให้เขาตกใจจนทำกล้องตกซึ่งในตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาจะสามารถเข้าไปสำรวจในห้อง 305 ได้แล้วสภาพภายในห้องนี้มันดูจะทรุดโทรมหนักกว่าห้องอื่นๆมากเศษส่วนของโน้ตที่คาดว่าจะเป็นของคุณนายหวังเธอได้เขียนเอาไว้ว่าเธอรู้สึกเหมือนกำลังจะเป็นบ้าเธอเห็นหญิงชราในชุดแดงและหญิงชราก็ได้พาตัวคนในอพาร์ตเมนต์ไปเธอเห็นสิ่งต่างๆเหล่านี้ตั้งแต่ที่เธอเก็บลูกแก้วพวกนั้นมาทุกอย่างมันก็ได้เปลี่ยนไป และในห้องนี้ก็ยังมีรูปถ่ายอีก2ใบ ในรูปแรกเป็นรูปที่หญิงชราแอบเฝ้ามองเด็กๆที่กำลังเล่นลูกแก้วกันอยู่ รูปที่2เป็นรูปของหญิงชราที่เดินมาหาครอบครัวของเด็กหญิงห้อง 107 ที่พวกเขากำลังแปะยันไว้ที่หน้าห้อง และเมื่อเดินมาสำรวจที่ห้องครัว ตัวเอกก็ได้เห็นข้อความที่เขียนเอาไว้ว่าเอาลูกแก้วพวกนี้คืนไป เหมือนว่าพอคุณนายหวังได้รับรู้ถึงสาเหตุแล้วว่าลูกแก้วอาจจะเป็นต้นเหตุของเรื่องทั้งหมด ใครก็ตามที่เก็บมันขึ้นมาจะต้องพบเจอกับหญิงชราในชุดแดงที่คอยติดตามและจ้องมองก่อนที่จะถูกพาตัวไป และไม่ว่าจะเป็นคุณนายหวังเด็กหญิงจากห้อง 107 หรือว่าตัวเอกต่างก็เคยได้สัมผัสกับลูกแก้วนั้นมาแล้ว และแม้ว่าทุกคนในอพาร์ตเมนต์จะเริ่มรับรู้ถึงภัยร้ายจากวิญญาณของหญิงชรา พวกเขาได้พยายามที่จะคืนลูกแก้วหรือแม้กระทั่งติดยันไว้ที่หน้าห้องที่เราจะได้เห็นมันอยู่แทบทุกห้องในอพาร์ตเมนต์แต่มันก็ดูจะไม่ได้ช่วยอะไรพวกเขาได้ สุดท้ายชะตากรรมของพวกเขาก็น่าจะถูกวิญญาณหญิงชราพาตัวไป ตัวเอกเริ่มคิดว่าในตอนนี้เขาน่าจะได้เรื่องราวที่เยอะพอสมควรแล้ว เขาจึงตัดสินใจที่จะกลับไปนอน และเมื่อตื่นเช้ามา เขาก็จะรีบออกไปจากที่นี่ แต่ทว่าในตอนที่เขาเพิ่งหลับไปได้ไม่นาน เขาก็ต้องสะดุ้งตื่นด้วยเสียงกล้องที่ตกลงพื้น และเมื่อเขาเช็คกล้องดู ก็ต้องพบว่าหญิงชราได้เดินออกมาจากตู้เสื้อผ้า เธอออกมายืนจ้องมองเขาตอนนอน ก่อนที่จะเข้าไปแอบใต้เตียง พอเขาได้เห็นแบบนั้น มันก็แทบจะไม่ต้องรอให้ถึงเช้า เขารีบเก็บกระเป๋า และออกไปจากที่นี่ทันที แต่แน่นอนว่ามันก็ไม่ได้ง่ายดายแบบที่เขาคิด หญิงชราเริ่มออกมาไล่ล่าเขา และหากว่าเขาหนีไม่ทัน เขาก็จะถูกเธอจัดการ และด้วยความที่หญิงชรามายืนขวางทางลงบันไดเอาไว้ มันทำให้เขาต้องเข้าไปแอบในห้องน้ำ เขาคิดว่าเขาคงจะหนีรอดแล้วแน่ๆ แต่เขาก็เริ่มสังเกตเห็นรอยเลือดบนเพดาน แล้วหลังจากนั้นเขาก็ถูกพาตัวไป เขาตื่นขึ้นมาในอีกโลกหนึ่ง แม้สภาพโดยรอบมันจะดูเหมือนอพาร์ตเมนต์ปกติ แต่มันก็คือโลกที่อาจจะเป็นโลกหลังความตาย โครงสร้างภายในมันได้ถูกเปลี่ยนไป มีร่องรอยของเลือดและสิ่งที่เหนือคำอธิบายเขาได้เจอกับโน้ตที่ฉีกขาดซึ่งน่าจะเป็นของเหยื่อที่ถูกพาตัวมาที่นี่มันได้เขียนเอาไว้ว่าเขาได้เห็นหญิงชรา กลายเป็นปีศาจและปีศาจตัวนั้นมันกำลังกินชายคนหนึ่งเข้าไปและไม่นานนักเขาก็เจอกับร่างของชายคนนั้นแต่ชายคนนั้นกลับมีร่างกายที่บิดเบี้ยวและจากที่เขาลองสังเกตการเคลื่อนไหวของปีศาจตัวนี้ดูเหมือนว่ามันจะมองไม่เห็นและอาศัยการฟังเสียงเท่านั้นแม้จะดูเหมือนว่าโน้ตนี้มันอาจจะช่วยตัวเอกให้เอาชีวิตรอดจากปีศาจหญิงชราไปได้แต่ทันทีที่เขาเดินออกมาเจ้าปีศาจมันกลับรู้ตัวและวิ่งไล่เขาซึ่งหากว่าวิ่งหนีไม่ทันเขาก็จะถูกฆ่าแต่หากว่าวิ่งหนีทันจนสามารถลงไปยังอีกชั้นหนึ่งได้เขาจะได้เจอกับโน้ตอีกใบ ที่น่าจะมาจากชายคนเดิมเขาบอกว่าเขาไม่รู้เลยว่าเขาติดอยู่ที่นี่นานแค่ไหนแล้วสถานที่นี้มันเป็นเหมือนโลกที่สะท้อนโลกความเป็นจริงแม้จะมีร่องรอยของตึกอพาร์ตเมนต์แต่มันก็ดูบิดเบี้ยวไปหมดเขาไม่รู้เลยว่าปีศาจหญิงชราต้องการอะไรกันแน่ในเศษซากของโน้ตอีกส่วนเขาเขียนเอาไว้ว่าเขาพยายามที่จะหนีแต่ปีศาจมันก็มาขัดขวางเขาจนเขานั้นถูกฆ่าและเสียชีวิตอยู่ที่นี่หลายครั้งจนตอนนี้เขาแทบจะกลายเป็นแบบคนพวกนั้นแล้วสิ่งนี้มันช่วยบอกกับเราว่าคนที่ถูกพาตัวมาที่นี่หากพวกเขาเสียชีวิตลงไปพวกเขาจะไม่ได้หายไปไหนแต่จะยังคงมีตัวตนอยู่จนกว่าพวกเขาจะเสียชีวิตอยู่ซ้ำๆและกลายสภาพไปเป็นเหมือนร่างวิญญาณตัวสูงที่มีแขนขางอกยาวออกมาดูไร้ซึ่งชีวิตเป็นเพียงอะไรบางอย่างที่ต้องติดอยู่ในโลกนี้ตลอดไป ซึ่งพวกเขาก็คือเหยื่อที่เคยเป็นผู้อยู่อาศัยในอพาร์ตเมนต์ฟางเจียงมาก่อนนั่นทำให้เราพอจะเข้าใจฝันร้ายในครั้งแรกที่ตัวเอกได้เจอมันก็คือเหยื่อคนหนึ่งที่พยายามจะมาเตือนเขาให้ออกไปจากอพาร์ตเมนต์แต่ทุกอย่างมันก็สายเกินไปแล้วเขาต้องพยายามวิ่งหนีและหลบซ่อนตัวจากปีศาจหญิงชรา ตัวเอกหลบหนีจนมาเจอกับห้องห้องหนึ่งภายในนั้นมันมีโน้ตของชายที่น่าจะรอดชีวิตเป็นคนสุดท้ายเขาพูดถึงความเชื่อเรื่องของเสียงจากลูกแก้วและสิ่งลี้ลับที่มันจะตามมาไม่ว่าจะเป็นฝันร้ายผีหรือวิญญาณที่มันจะค่อยๆกัดกินสติและจิตใจจนเกิดเป็นความกลัวตามธรรมชาติของมนุษย์และเสียสติชายคนนี้เขาจึงได้คิดวิธีที่จะลบล้างสิ่งเหล่านั้นนั่นคือการใช้ตะปูตอกเข้าไปที่ดวงตาเพื่อที่จะได้มองไม่เห็นและไม่ต้องรับรู้อะไรอีกซึ่งตัวเอกที่ไม่รู้ว่าจะออกไปจากที่นี่ได้ยังไงสถานการณ์มันก็ได้บีบบังคับให้เขาต้องทำตามโน้ตของชายคนดังกล่าว มันทำให้เขาตื่นขึ้นมาจากฝันร้ายแม้ว่ามันจะเป็นเพียงแค่ฝันแต่เขากลับรู้สึกเหมือนกับว่าตัวเขานั้นได้ข้ามไปยังอีกโลกหนึ่งมาจริงๆพอตั้งสติได้เขาก็รีบเก็บของและหนีออกไปจากอพาร์ตเมนต์ซึ่งในตอนที่เขาขับรถออกไปเขายังคงเห็นหญิงชรายืนเฝ้ามองเขาอยู่หลังจากนั้นตัวเอกก็ได้ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลซึ่งหมอก็บอกเพียงแค่ว่าเขามีอาการไข้ขึ้นเล็กน้อยแต่ตัวเขาเองเชื่อว่ามันน่าจะมีอะไรมากกว่านั้นเขามีความทรงจำของการที่ตัวเองต้องไปพบเจอกับเรื่องราวสยองที่อพาร์ตเมนต์แต่ความทรงจำบางส่วนมันกลับถูกปิดกั้นจนรายละเอียดของบางเหตุการณ์มันได้หายไปเงินที่เขารับคำท้ามาเขาก็ได้เอาไปคืนให้กับแฟนคลับคนนั้นและเขาก็กลับมาใช้ชีวิตตามปกติเขานั่งเขียนสคริปต์สำหรับการทำคอนเทนต์ในวิดีโอต่อๆไปของเขาแต่ทว่าเมื่อเขาเข้านอนหญิงชรากลับปรากฏตัวขึ้นเธอแอบซ่อนอยู่ใต้เตียงกลายเป็นว่าคนที่ถูกติดตามไม่ว่ายังไงพวกเขาก็ไม่สามารถหนีรอดจากชะตากรรมไปได้หญิงชราอาจจะเป็นวิญญาณที่เราอาจจะไม่รู้แรงจูงใจแน่ชัดว่าเธอมีความแค้นอะไรกับเหยื่อแต่จากร่างปีศาจของเธอเราอาจจะมองได้ว่าเธออาจจะเป็นปีศาจจากอีกโลกที่มองหาเหยื่อด้วยการล่อลวงพวกเขาให้ไปเก็บลูกแก้วที่มันอาจจะเป็นวัตถุทางวิญญาณที่เชื่อมต่อโลกคนเป็นและโลกคนตายเข้าด้วยกันและเมื่อเก็บลูกแก้วมาแล้วก็ไม่มีทางที่จะหนีจากปีศาจตัวนี้ไปได้เหยื่อทุกคนที่เข้าไปในโลกนั้นจะถูกฆ่าอยู่ซ้ำๆจนพวกเขากลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไร้จิตวิญญาณและติดอยู่ในโลกนั้นตลอดไป นั่นก็คือฉากจบจริงๆของเกมแต่สำหรับฉากจบอีกแบบหากว่าตัวเอกหนีไปในช่วงแรกสิ่งที่เขาจะได้เจอก็คือหญิงชราที่จะโผล่มานั่งข้างๆและหักพวงมาลัยรถจนเกิดอุบัติเหตุ และคาดว่าหลังจากนั้นตัวเอกก็คงจะถูกพาตัวไปอีกโลกหนึ่งและกลายเป็นเหยื่อเช่นเดียวกันกับคนอื่นๆเกมนี้เป็นเกมที่ได้หยิบยกเอาความเชื่อเรื่องของเสียงลูกแก้วมาใช้นอกเหนือจากการที่มันเป็นวัตถุที่อาจจะเชื่อมโยงกับโลกวิญญาณได้โดยในหลากหลายวัฒนธรรมของทางฝั่งเอเชียเรื่องของเสียงลูกแก้วอาจจะมองได้หลากหลายรูปแบบเช่นมันคือเสียงของวิญญาณเด็กหรืออาจจะเป็นกุมารทองที่เจ้าของบ้านเลี้ยงเอาไว้หรือว่ามันอาจจะเป็นเสียงที่มาจากวิญญาณที่พยายามจะติดต่อสื่อสารกับคนเป็นด้วยความต้องการอะไรบางอย่างซึ่งในกรณีของเกมนี้มันคือสัญญาณที่เป็นการเตือนและเป็นการหลอกล่อให้เหยื่อเข้าไปเก็บลูกแก้วขึ้นมา ซึ่งเรื่องเสียงของลูกแก้วที่ตกกระทบลงพื้นในทางวิทยาศาสตร์ก็ได้มีการอธิบายเอาไว้ด้วย อย่างเช่นว่าภายในอาคารบ้านเรือนที่มีมากกว่า1หรือ2ชั้นขึ้นไป บางทีมันอาจจะเป็นเสียงลั่นของโครงสร้าง ระบบน้ำประปา หรือว่าสัตว์เล็กบางชนิด อย่างในเรื่องราวในเกมนี้ มันก็ได้มีช่วงหนึ่งที่นักข่าวพยายามจะอธิบายเหตุผลในทางวิทยาศาสตร์กับผู้อยู่อาศัยเพื่อให้พวกเขารู้สึกดีขึ้น แต่ทว่าความจริงของเรื่องเสียงในเกมนี้ มันกลับไม่ใช่ปรากฏการณ์ทางวิทยาศาสตร์ อย่างที่นักข่าวคนนั้นคิด และแม้ว่าเราจะไม่รู้จุดประสงค์ของปีศาจหญิงชรา แต่สิ่งหนึ่งที่เราพอจะรู้ได้ คือจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ ที่มันมาจากการที่เด็กคนหนึ่งเก็บลูกแก้วได้ระหว่างทาง ในขณะที่เธอกำลังเดินกลับบ้าน แม้ปกติพ่อแม่จะสอนเธอเอาไว้ว่า เมื่อเก็บของอะไรได้ ให้นำไปคืน หรือประกาศตามหาเจ้าของ แต่ด้วยความที่มันเป็นเพียงลูกแก้ว หรือของเล่นเด็ก แม่จึงอนุญาตให้เธอเก็บไว้ได้ และนั่นมันก็หมายความว่าต้นกำเนิดของการที่ปีศาจเริ่มลักพาตัวคนในอพาร์ตเมนต์แต่เดิมแล้วมันไม่เคยอยู่ในอพาร์ตเมนต์นี้มาก่อน แต่มันถูกพาเข้ามาในอพาร์ตเมนต์ส่วนของแฟนคลับลึกลับคนนั้น ที่คาดว่าเขาจะเคยอยู่ในอพาร์ตเมนต์มันก็ยังคงเป็นปริศนาว่าเขารอดชีวิตไปได้อย่างไร จากเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ มันทำให้ผมเกิดข้อสันนิษฐานขึ้นมา2ข้อ ข้อแรกก็คือ บางทีเขาอาจจะไม่ได้เก็บลูกแก้วขึ้นมา จึงเป็นคนที่รอดชีวิต เช่นเดียวกันกับผู้คนบางส่วน ที่อาจจะรอดชีวิตและย้ายออกไปจากอพาร์ตเมนต์นี้แล้ว ซึ่งผู้คนที่รอดชีวิตทั้งหมดก็น่าจะรู้เรื่องราวทุกอย่างที่มันเคยเกิดขึ้น ส่วนข้อที่2 เรื่องราวของแฟนคลับคนนั้น มันก็อาจจะเป็นหนึ่งในวิธีการหาเหยื่อของปีศาจหญิงชราก็เป็นไปได้ครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขอขอบคุณสมาชิกช่องที่สนับสนุนและร่วมกันเป็น supporter ของช่อง รวมถึงทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ และนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดของเกม The Dread Flats ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด sub เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วไว้เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ